ฮะคุณพ่อป่วย
ใช่ค่ะ
เย้
ฉลอง เย้
บีมคุณเดียวทำอะไรกัน
ก็ฉลองที่คุณออมสั่งซื้อออเดอร์ล็อตใหญ่ของเราไงคะ
ใช่ครับ นี่ถ้าห้าเดือนที่แล้วคุณออมไม่ช่วยบริษัทผมกับบริษัทคุณจุ๋มพวกเราต้องแย่แน่ๆเลยครับ
เฮ้ยแล้วก็เข้ามาซะผิดจังหวะเลย
แบบนี้เขาเรียกว่าไม่มีกาลเทศะนะคะ
ผิดจังหวะยังไงคะคุณแม่
ก็แม่กำลังคุยเรื่องของคุณพ่อคุณออมที่ประสบอุบัติเหตุเมื่อห้าเดือนก่อนนะสิ
ขอโทษค่ะคุณออม
ขอโทษครับคุณออม
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นออมขอตัวไปรับคุณพ่อออกจากโรงพยาบาลก่อนนะคะ
ได้ค่ะเออคุณออมคะถ้าคุณท่านมางานเลี้ยงฉลองของบริษัทดิฉันไหวก็เรียนเชิญนะคะทางเราจะแจกเป็นบัตรเชิญซุปเปอร์ วี วี ไอ พี เลยค่ะมีใบเดียวด้วยนะคะ
ยินดีค่ะ ยังไงออมจะแจ้งอีกทีนะคะ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆ ออมจะส่งตัวแทนมาค่ะ
ได้ค่ะคุณออม
แต่ถ้าพวกคนรับใช้ไม่ต้องมาก็ได้นะคะ เพราะเศษอาหารพวกเราจะเอาไปให้หมาแมวที่วัดค่ะ
บีมไม่เอาหน้า
งั้นเดี๋ยวออมขอตัวกลับก่อนนะคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณออม
เชิญค่ะ
อ้าวคุณออมสวัสดีครับคุณลูกหมูสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้าง สบายดีไหม
สบายดีครับคุณออมแล้วคุณออมล่ะครับ
ฉันสบายดี
แล้วคุณท่านล่ะครับอาการเป็นไงบ้าง
หายดีแล้วล่ะ วันนี้ก็ออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว
ก็ดีเลยสิครับคุณออม
ขอบคุณอีกครั้งนะ ถ้าวันนั้นนายไม่พาคุณพ่อฉันไปส่งโรงพยาบาล คุณพ่อฉันก็คงไม่รอด
ไม่เป็นไรครับ
เออ นิสัยดีแบบนี้มีแฟนหรือยัง
มีแล้วครับ จริงๆแล้วผมเป็นลูกเขยของคุณจุ๋ม
เป็นลูกเขยคุณจุ๋มเหรอ
ใช่ครับ
แล้วทำไมนายมาเป็นคนส่งของได้ล่ะ
เขาไม่ชอบที่ผมเป็นคนจน แต่ด้วยตอนนั้นบริษัทไม่มีเงินจ้างพนักงาน เขาก็เลยยอมให้ผมคบกับบีมครับ
เอ๊ะนี่เจ้าลูกเขยตัวดีมันยังไม่มาอีกเหรอ
นั่นสิคะคุณแม่ ไม่รู้ไปอู้อยู่ไหน
นั่นไง พอพูดถึงก็โผล่มาเลย
พี่มิว เอาบัตรเชิญซุปเปอร์ วี วี ไอ พี ที่โต๊ะทำงานบีมไปส่งให้คุณออมหน่อย
อ๋อ ได้ได้
เออ ไอ้มิว
บีม เมื่อกี้บีมเรียกพี่ว่าอะไรนะ
อ๋อ เมื่อกี้บีมเรียกว่า ไอ้มิว
บีม ทำไมเรียกพี่อย่างนั้นล่ะ
ทำไมงั้นเหรอ ก็หลังจากที่ส่งของให้คุณออมเสร็จ แกไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก
หมายความว่าไงอะบีม
ก็หมายความว่า ลูกสาวของฉันจะเลิกกับแกยังไงล่ะ
จริงเหรอบีม
จริง เพราะบริษัทฉันกำลังจะรวยจากการขายออเดอร์ล็อตใหญ่ให้กับคุณออม ฉันจึงต้องหาคนที่คู่ควรกับฉัน ซึ่งมันไม่ใช่แก
ขอบใจนะหนู ถ้าวันนั้นไม่ได้หนู ฉันก็คงแย่
ไม่เป็นไรครับ
นี่ แล้ววันงานแต่งตัวหล่อๆด้วยนะ คนเขาจะได้รู้ว่านายเป็นลูกเขย ไม่ใช่แค่เด็กส่งของ
เออ ผมคงไม่ได้ไปงานหรอกครับ
เอ้า ทำไมล่ะ
บีมบอกเลิกผมแล้วครับ โดยให้เหตุผลว่าบริษัทเขากำลังจะรวย และผมไม่คู่ควรที่จะเป็นแฟนของเขาครับ
เหลวมาก ทั้งที่บริษัทอยู่ได้เพราะคุณช่วยเหลือคุณท่าน คุณท่านก็เลยตอบแทนบุญคุณ โดยการสั่งซื้อสินค้าของบริษัท พอได้ดีแล้ว ก็ถีบหัวส่งคนที่เคยช่วยเหลือบริษัทเนี่ยนะ
ไม่เป็นไร งั้นคุณช่วยเป็นตัวแทนของบริษัทออม ไปงานเลี้ยงในคืนพรุ่งนี้หน่อยได้ไหมคะ
เออ หมายความว่าไงครับ
ก็หมายความว่า
เชิญค่ะ เชิญด้านในได้เลยค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ
เชิญได้เลยครับ
เออ ขอโทษนะคะ คุณเป็นใครคะ แล้วมีบัตรเชิญหรือเปล่า
มีครับ
บัตรเชิญซุปเปอร์ วี ไอ พี
ใช่ครับ และในฐานะตัวแทนของบริษัท แอล เอฟ ที ผม ขอประกาศว่า
ต้องเพิ่มออเดอร์แน่ๆเลยบีม
นั่นสิคะคุณแม่
ผม ขอยกเลิกการสั่งซื้อสินค้าทั้งหมด กับบริษัทของพวกคุณ
ฮะ ยกเลิกการสั่งซื้อ
ใช่ค่ะ
คุณหนู ทำไมล่ะคะคุณหนู
ก็เพราะว่าพวกคุณ เนรคุณกับผู้มีพระคุณนะสิ
มิว
หมายความว่าไงครับเนี่ย
ก็หมายความว่าเมื่อห้าเดือนที่แล้วคุณมิวได้ช่วยคุณท่านจากอุบัติเหตุไว้ คุณออมก็เลยช่วยสั่งซื้อสินค้าจากบริษัทพวกคุณ
มิวแม่ขอโทษนะลูกนะ
ใช่พี่มิวอย่าโกรธบีมเลยนะบีมแค่ล้อเล่นนะนะนะ
สายไปแล้วล่ะค่ะ เพราะตอนนี้คุณมิวเป็นผู้บริหารบริษัทฉันแล้ว พวกคุณก็โชคดีแล้วกันนะคะ
ฮะ ผู้บริหาร
กลับกันเถอะค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
มิวเดี๋ยวก่อนลูก
พี่มิวพี่มิวกลับมาก่อน
โอ้หน้าผมนะครับทำไมล่ะครับเนี่ย
ทำยังไงดีคะ
ทำยังไงเนี่ยออกแล้วไม่ได้
จำไว้นะคะ อย่าหลอกใช้คนอื่น เพราะหวังผลประโยชน์ของตัวเอง และอย่าหักหลังคนที่คอยช่วยเหลือ เพียงเพราะเราได้ดีแล้วนะคะ
ค่ะคุณบีม แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอโทษทีนะฟ้าที่ฉันขับรถออกมาก่อนโดยที่ไม่รอเธออะ พอดีฉันต้องรีบออกมารับหยกเขา แค่นี้ก่อนนะฟ้าเดี๋ยวฉันทำงานก่อน
เป็นไงฝนยายพี่สาวฝาแฝดของแกมันบ่นไหม
ไม่เห็นจะบ่นสักคำเลยแถมยังมีน้ำเสียงจ่อยๆด้วยนะฉันนี่สะใจจริงๆ
สมน้ำหน้ามันเนาะพี่สาวแกชอบทำตัวเป็นคนดีชอบเอาหน้าฉันละหมั่นไส้มานานแหละ
ฉันก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน ตั้งแต่เด็กมีแต่คนชมว่ามันดีกว่าฉัน โถไม่เห็นมันจะดีกว่าฉันตรงไหน
จริงแล้วนี่แกเอารถมาทำงานยายฟ้าจะมายังไงล่ะเนี่ย
ปั่นจักรยานมาทำงานก็เปลี่ยนบรรยากาศไปอีกแบบ ขอโทษนะคะคุณป้า คุณป้ามาทำอะไรแถวนี้เหรอคะมาติดต่อดูบ้านเหรอ
ใช่จ้ะป้าจะมาดูบ้านหนูเป็นเซลล์โครงการนี้เหรอ
ใช่ค่ะคุณป้า คุณป้าได้ติดต่อไว้ก่อนหรือเปล่าคะ
เออป้าไม่ได้ติดต่อแต่ลูกป้าคงติดต่อไว้ให้แล้ว หนูช่วยพาป้าไปดูบ้านตัวอย่างในโครงการหน่อยได้ไหม
ได้สิคะคุณป้างั้นเดี๋ยวคุณป้ารออยู่ตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวหนูไปเอารถกอล์ฟพาไปดูบ้านตัวอย่างค่ะ
อุ้ยไม่ต้องไม่ต้องลูกป้าเดินไปเอง
อืม งั้นถ้าคุณป้าไม่รังเกียจคุณป้าซ้อนจักรยานหนูไปเลยไหมคะ
อ๋อได้สิจ๊ะขอบใจนะ
จับแน่นๆนะคะคุณป้า
จ้า
ไซส์ L หลังนี้ ราคาเท่าไหร่นะคะ
บ้านหลังนี้สิบห้าล้านค่ะคุณบีม
ถ้าคุณบีมตัดสินใจที่จะซื้อเรายื่นกู้วันนี้เลย พวกเราสามารถให้ส่วนลดคุณบีมได้อีกนะคะ
ขอบคุณค่ะ แต่ไม่ต้องลดให้หรอกค่ะ พอดีสามีบีมรวย
อ๋อค่ะ ถึงว่าราศีคนรวยทะลุออกมากระแทกตาพวกเราเลยค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ออร่าจับมาก
ขอบคุณค่ะ งั้นพวกคุณช่วยพาฉันขึ้นไปดูข้างบนเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมคะ จะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
ได้เลยค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะคุณบีม
เชิญค่ะคุณบีม ถึงแล้วค่ะคุณป้า คุณป้าเดินชมได้ตามสบายเลยนะคะ มีอะไรสงสัยถามหนูได้ตลอดเลยค่ะ
จ้า
สรุปฉันเอาบ้านหลังนี้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวพวกเราทำเรื่องให้เลยนะคะ
ป้า ป้าเป็นใครอ่ะ แล้วมาอยู่ในนี้ได้ยังไง
ป้ามาดูบ้านนะจ๊ะป้าจะซื้อบ้าน
ฉันพาคุณป้ามาเองแหละฝน เธอมีอะไรหรือเปล่า
มีสิ บ้านหลังนี้ไม่อนุญาตให้ดูแล้ว คุณบีมลูกค้าของฉันเขาจะซื้อแล้ว
รบกวนป้าช่วยออกไปด้วยนะคะ ฉันไม่อยากให้กลิ่นความจนมันมาติดบ้านในอนาคตของฉัน
หนูซื้อแล้วเหรอจ๊ะ
ยัง แต่อีกเดี๋ยวบ้านหลังนี้ก็จะเป็นของคุณบีม ว่าแต่ป้าเถอะ มาบอกว่าจะซื้อบ้าน โครงการนี้ราคาสิบล้านอัพทั้งนั้นเลยนะ ป้ามีเงินเหรอ ฝน ทำไมพูดจาคุณป้าเขาแบบนี้ คุณป้าเขาเป็นลูกค้านะ
เธอดูยังไงว่าเขาเป็นลูกค้า ตาถั่วเหรอ นี่ ลูกค้าของโครงการต้องเป็นแบบคุณบีมนี่
ตรงนี้แหละค่ะ คุณหยกคุณฝน พนักงานขายโง่ๆก็แยกไม่ออกแบบนี้แหละค่ะ
หนู ป้ามีเงินซื้อจริงๆนะ อย่ามาดูถูกกันเลย
หนูไม่ได้ดูถูก หนูพูดความจริงล้วนๆ แก่ๆแบบป้าเนี่ย เบี้ยเลี้ยงคนชราซื้อไม่พอหรอกนะ หนูว่าป้าเก็บเงินไว้จ่ายค่าบ้านพักคนชราดีกว่า มันคุ้มกว่าเยอะเลยนะคะ ฝนพอได้แล้ว ทำแบบนี้มันไม่ดีกับตัวเองนะ เธอด้วยหยก หยุดเถอะ
พวกหนูสองคนเป็นฝาแฝดกันแต่นิสัยต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะ คนหนึ่งก็จิตใจดีมีเมตตาดุจนางฟ้า ส่วนอีกคนก็ใจร้ายใจดำอย่างกับซาตาน
นี่ป้าว่าฉันเหรอ ฉันน่ะดีกว่ายายฟ้าอ่ะ
ปากเก่งแบบนี้อย่าปล่อยไว้เลยฝน
เอาเลยค่ะ จับสองคนนั้นโยนออกไปเลยค่ะ
ออกไปนี่นะเฮ้ยมันจะขาด
ออกไปเลยออกไปออกไป
ไปไหนอยู่นะ
พวกเธอสองคนจะทำอะไรอ่ะ
คุณกันพศ
คุณหญิง เอ่อ คุณหญิงมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย เห็นท่านประธานบอกว่าคุณหญิงจะเข้ามาวันนี้ ผมก็คิดว่าจะเข้ามาช่วงบ่ายๆซะอีก
พอดีฉันว่าง ฉันก็เลยมารอจ้ะ
เออคุณกันพศคะ อย่าบอกนะคะว่าคุณป้าคนนี้เป็นคุณแม่ของคุณปีเตอร์
ใช่ครับ คุณหญิงชมพูนุชจิตรชื่นฤทัยนี่แหละ คือคุณแม่ของท่านประธาน
คุณแม่ท่านประธาน เราซวยแล้วโยก
พวกเราขอโทษนะคะ พวกเราไม่ได้ตั้งใจจะไล่คุณหญิงค่ะ พวกเราก็แค่อยากจะขายให้คุณบีมเฉยๆ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ เนี่ยคุณบีมเขาจะซื้อแล้ว ซื้อแน่ค่ะ ใช่ไหมคะคุณบีม เออคือ
คุณบีมซื้อไม่ได้หรอกครับ ที่เขาว่าสามีเขารวย สามีของเขายังมาขอกู้เงินที่ท่านประธานอยู่เลย
จริงเหรอคะ
เออฉันไม่รู้อย่ามาถามฉัน ฉันไม่ซื้อแล้ว ฉันขอตัวก่อนนะ ฉันรีบ คุณบีมกลับมาก่อนค่ะ คุณบีม
พวกคุณสองคนไปรอพบผมที่สำนักงานขายด่วน
ชีวิตพวกเราไม่เหลือชิ้นดีแน่
เฮ้ย ฉันหมดบุญแล้วเหรอเนี่ย
นี่แหละจ้ะหนูที่เขาว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ หนูจงเป็นคนดีต่อไปนะจ๊ะ
ค่ะคุณป้า
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก